รู้หรือเปล่าครับว่าบริษัทหนึ่งนะครับผมที่มีผลประโยชน์ต่อสถานการณ์โลกเป็นอย่างมากเลยนะครับบริษัทกลุ่มนี้นะครับผมบอกเลยว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับผมต้องพึ่งพาบริษัทนี้นั่นเองนะครับคือบริษัทกลุ่มอาวุธสงครามนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าในยุคปัจจุบันนะครับผมสงครามเนี่ยครับเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็ดีหรือว่ายุคในประวัติศาสตร์ก็ดีนะครับเราจะเห็นได้ว่าสงครามนะครับเกิดขึ้นมาต่อเนื่องเลยครับและในวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะมาขุดลึกนะครับผมกลุ่มหุ้นที่เกี่ยวกับอาวุธสงครามหรือว่าเกี่ยวกับในส่วนของการป้องกันประเทศนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาให้เห็นนะครับว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยพวก Defense พวกอ่าป้องกันประเทศต่างๆนะครับเขามีทิศทางเป็นไงบ้างผลประกอบการเขาเป็นไงบ้างนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมีเนื้อหายังไงนั้นเรามาติดตามกันเลยครับอย่างแรกเลยนะครับผมผมจะพาพี่ๆนะครับผมไปดูหุ้นตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Lockheed Martin นั่นเองนะครับผม แอล เอ็ม ที นะครับเป็นหุ้นอยู่ใน nyse นะครับหรือว่า New York Stock Exchange นั่นเองนะครับแล้วถ้าถามว่า Lockheed Martin นะคืออะไรนะครับแบบเข้าใจง่ายหน่อยนะครับ Lockheed Martin นะครับผมเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมการบินที่ใหญ่สุดในโลกนะครับผลิตอาวุธและระบบป้องกันทางอากาศและยานอวกาศนะครับผมอยู่ใน space ด้วยอยู่ในแอร์แล้วก็อยู่ในภาคพื้นดินด้วยนะครับบางส่วนแน่นอนนะครับผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของเขาเนี่ยที่เขาชูโรงแล้วก็คือ เอฟ สามสิบห้า Lightning นะครับผมเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในโลกนะครับผมของ Lockheed Martin นะครับซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมเปิดกระโดดนะครับผมกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยออกมาดีนะครับผมนะดีตามคาดเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยเปิดแก็ปขึ้นไปได้นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย กราฟแบบมันมาก่อนข่าวอยู่แล้วนะครับกราฟเนี่ยมันมีการ sideway ตรงนี้นะครับผม sideway ปุ๊บแล้วก็มันมีการเบรกเล็กๆขึ้นมาละนะครับผมซึ่งกราฟแบบมันเฉลยมาละแล้วก็เหลือแค่ผลประกอบการที่ทำให้มันสามารถที่จะ drive ขึ้นต่อได้อีกนะครับแล้วถ้าดูจากรายใหญ่นะครับก็จะเห็นได้ว่ารายใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็พุ่งมาแบบรุนแรงเลยทีเดียวนะครับกับหุ้น แอล เอ็ม ที ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูจากเส้นค่าเฉลี่ยสามเส้นนะครับซึ่งสีแดงเนี่ยเราให้เป็นเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สิบสอง วันเส้นสีเหลืองเนี่ยยี่สิบสี่ วันแล้วก็เส้นสีเขียวขี้ม้านะครับให้เป็นสองร้อยวันก็คือแนวโน้มใหญ่นั่นเองนะครับผมสังเกตได้ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างห่างจากสามเส้นนี้เลยนะครับผมนะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเรามาดูแนวรับนะครับผมแนวรับในกรณีที่มันมีการ pull back ลงมาเนี่ยสี่หกเจ็ดจะเป็นแนวรับสำคัญ นะครับผมสี่หกเจ็ดจะเป็นแนวรับสำคัญแล้วถามว่าราคานี้เนี่ยเราไล่ได้ไหมต้องบอกเลยว่าโอเคแหละมันขึ้นไปสูงแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยผลประกอบการทำให้มันตอบรับข่าวดีไปละนะครับผมบางทีอาจจะรอให้มัน pull back ลงมาหน่อยนะครับผมซึ่งผมก็ย้ำเสมอนะครับว่าการลงทุนที่ดีเนี่ยการที่เราอดทนได้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีของแล้วเนี่ยก็ปล่อยรันได้เพราะว่า แน่นอนนะราคาก็เบรกขึ้นไปละแล้วแล้วก็มีรายใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับหุ้น แอล เอ็ม ที นะครับแล้วก็ในส่วนของ แอล เอ็ม ที Lockheed Martin นะครับผมในส่วนของ Balance Sheet นะครับผมข้อมูลตรงนี้ก็ดูดีเลยนะนะครับผมทรัพย์สินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หนี้สินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม Cash Flow ต่างๆก็โอเคดูดีแล้วก็ Net Income นะครับก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็มีทิศทางที่กำไรเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่า Cash Flow ต่างๆนะครับ Operating นะครับผมก็ดูดีนะครับผมสะท้อนให้เห็นว่ามีการทำงานจริงนะครับ Investing แล้วก็ Financing อ่า financing เนี่ยดูดี แต่ว่า investing เนี่ยยังดูไม่โอเคเท่าไหร่ในปีที่แล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มาติดตามกันนะ แต่ว่า สอง ตัวใน สาม ดูดีก็คือในส่วนของ cash flow เนี่ยไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงขนาดนั้นนะครับ โอเค แล้วอ่าในส่วนต่อมาครับก็คืออ่าอีเวนต์ต่างๆนะครับผมแน่นอนนะครับอีเวนต์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเพิ่งผ่านไปแล้วในเมื่อวานนะครับผมก็มี revenue นะครับปรับมา หกจุดห้า นะครับ EBITDA ตามตามภาพนี้เลยครับ แล้วในอีเวนต์ถัดไปก็ตามภาพนี้เลยนะครับผมมีการคาดการณ์ในส่วนของ revenue สองจุดเจ็ด EBITDA สองจุดหก อี บิท ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ อี พี เอส ลบ ห้าจุดหก นั่นเองนะครับผมนะอ่าต่อไปครับเป็นหุ้น เค ที โอ เอส นะครับผมอ่าหุ้น เค ที โอ เอส นะครับผมหรือเรียกว่า Kratos นะครับ Defense เป็นบริษัทด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศในสหรัฐอเมริกานะครับผลิตและพัฒนาระบบการบินและป้องกันประเทศรวมถึงระบบโดรนและระบบเครือข่ายนั่นเองนะครับผมซึ่งกราฟนะครับคร่าวๆของมันก็คืออ่ามันก็ปิดสวยมากๆเลยเหมือนกันนะครับผมในส่วนของนี้นะครับกราฟราคาก็เหมือน break high ตรงนี้ไปได้ละนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ซี ดี หรือว่ารายใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งหุ้นพวกนี้เนี่ยถ้ามัน break high ไปได้มันมีลุ้นที่จะ upside ต่อได้นะครับผมแต่ว่าถ้ามันจะมีการ pull back ลงมานะครับก็รอรับที่บริเวณนี้ได้ครับ ยี่สิบจุดหกห้า นะครับมันก็จะตกอยู่ในบริเวณในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันหรือว่าเส้นเหลืองนั่นเองนะครับผมนะก็จุดนี้ก็สามารถติดตามกันได้ในส่วนของหุ้น Kratos ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็หุ้นที่ผมไม่ได้บอกว่าโอเคมีงบการเงินหรือพื้นฐานอะไรต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าผมไม่ได้บอกเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเน้นการเทรดในระยะสั้นในระยะแบบว่าเป็นรอบได้นั่นเองนะครับผมนะหุ้นที่ผมไม่ได้บอกว่าพื้นฐานตรงนี้มีงบการเงินเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเลขหรือว่า net income มันยังดูไม่ค่อยสวยนักนะครับผมนะก็ขึ้นอยู่กับว่าวิจารณญาณของทุกคนนะครับว่าจะตัดสินใจกันยังไงอีกทีหนึ่งนะครับโอเคต่อไปนะครับเป็นหุ้น แอล ดี โอ เอส นะครับหุ้น แอล ดี โอ เอส นะครับคือหุ้นอะไรนะครับเป็นบริษัทด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเน้นการบริการด้าน ไอ ที ระบบป้องกันประเทศสุขภาพและพลังงานนั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้หุ้นก็ได้อ่าทะลุเบรกตรงนี้ไปได้ละนะครับผมในส่วนของ sideway ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เอ็ม ซี ดี นะครับอยากให้ดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะขัดแย้งนิดนึงเพราะว่า เอ็ม ซี ดี รายใหญ่เนี่ยเขาลดลงเรื่อยๆอ่าจุดนี้ต้องติดตามนะครับเพราะว่าถ้ามันรายใหญ่ลดลงแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าตอนราคาขึ้นไปเนี่ยรายใหญ่เขาแบบว่าถือน้อยลงนั่นเองนะครับผมก็ต้องมาติดตามดูดีๆนะครับอ่าแล้วในส่วนของหุ้นตัวนี้เนี่ย แนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งสี่หก นะครับผม หนึ่งสี่หก ดอลลาร์นะครับผมนะ ซึ่งถ้าคนถืออยู่เนี่ยก็โอเคลุ้นไปต่อได้ เพราะว่าโครงสร้างราคามันสวยมากๆเลยนะครับผมนะ แล้วราคากับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเนี่ยก็ค่อนข้างห่างเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่น่าติดตามนะ ในส่วนต่อมาก็คือเป็นหุ้น ที เอ็กซ์ ที นะครับ หุ้น ที เอ็กซ์ ที นะครับคืออะไรนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับ หุ้น ที เอ็กซ์ ที นะครับผมเป็นบริษัทที่หลากหลายที่มีผลิตภัณฑ์ในหลายอุตสาหกรรมนะครับ รวมถึง อากาศยาน ยานยนต์ และระบบป้องกันประเทศนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ในระบบป้องกันประเทศเหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าเรามาดูในโครงสร้างราคาเนี่ยก็ผมบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยเขามีการขึ้นและพักตัว และตรงนี้พักตัวสวยนะ ในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง วัน หรือว่าเป็นเส้นเร็วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมายืนได้ละนะครับผมก็คือทิศทางเนี่ยตอนนี้เริ่มสวยนะครับผมปัจจัยเทคนิคเริ่มสวยนะครับผมแต่ว่า เอ็ม ซี ดี เนี่ยรายใหญ่เนี่ยอยากให้เข้ามาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับถ้าเพิ่มอีกนิดนึงได้เนี่ยก็จะดูดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมและถ้าส่วนของแนวรับเนี่ยครับแนวรับเนี่ยจะไปไกลหน่อยนะแนวรับเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสี่สี่หนึ่ง นะครับผมนะ แปดสิบหกจุดสี่สี่หนึ่ง ซึ่งแนวต้านเนี่ยผมจะตี high ประมาณนี้เลยครับอ่าถ้าอ่าทุกคนดูนะมันจะมี low ตรงเนี้ยที่เขาเคยทำจุด low ไปก่อนนั้นเนี่ยประมาณอยู่ที่อ่าเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์หรือ เก้าสิบสอง ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับผมราคา high ของเขานะครับผมที่เขาควรที่จะผ่านไปได้ ถ้าผ่านไปได้แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับว่า เก้าสิบสาม เนี่ยเป็นเรื่องที่สบายมากนะครับ ต่อมาครับผมอ่า ที เอ็กซ์ ที นะครับเรามาดูในส่วนของ balance sheet กันนะครับอ่า total asset นะครับก็ดูดีนะครับผมเติบโตเรื่อยๆนะครับแล้วก็เติบโตพร้อมหนี้สินนะครับในส่วนของ cash flow นะครับก็อ่ายังดูไม่ค่อยดีนักนะครับภาพรวมนะครับผมแล้วก็ net income เนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโอเคแล้วในส่วนของ cash flow นะครับผมก็ operating ดูไม่ค่อยโอเคนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ cash flow เนี่ยต้องติดตามดูดีๆนะเพราะว่า สาม ตัวเนี่ยดูไม่ค่อยโอเคเลยนะครับมันจะดูดีในส่วนของ balance sheet แล้วก็ net income แค่นั้นเองนะครับผมในส่วนของ cash flow เนี่ยต้องติดตามนะครับว่า cash flow มันจะ operating จะลดอีกไหมในปีนี้ แล้วก็ financing เนี่ยจะกลับมาเป็นบวกอีกไหมหรือว่า investing จะกลับเป็นบวกขึ้นอีกไหมถ้ากลับเป็นบวกขึ้นอ่ะมันก็จะดูไม่ค่อยโอเคนะครับ อ่ะแล้วในส่วนของ ที เอ็กซ์ ที นะครับผมอ่า ไตรมาสที่สองที่ผ่านมานะครับในวันที่สิบแปดเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ revenue ก็ติดลบนะครับ EBITDA ก็ติดลบนะครับจากการคาดการณ์ไว้นะครับสิ่งที่ดีก็คือ อี บิท กับ อี พี เอส นะครับที่ดีนะครับผมแล้วก็การคาดการณ์ต่อไปก็คือไตรมาสสามในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสิบเจ็ดตุลาคมปีนี้ ตามนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับ ตัวมาอีกตัวหนึ่งก็คือ บี เอ็กซ์ เอ็ม ที นะครับอ่า Blackstone เป็นบริษัทที่ให้ดำเนินการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในสหรัฐอเมริกานะครับผลิตและบริการสำหรับการใช้งานทางทหารและพลังงานนะครับผมก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์แล้วก็การบริการแบบว่าด้านพลังงานนั่นเองนะครับผมซึ่งกราฟตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็ได้มีการทะลุในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวัน สิบสอง วันแล้วก็ยี่สิบสี่ วันเป็นอย่างได้สวยเลยตรงนี้นะครับผมในจุดๆนี้เป็นส่วนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นจุดตัดที่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนสำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ย มีการแบบว่าพักตัวตรงนี้ในในระดับตรงนี้เนี่ยก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม ซี ดี เนี่ยก็รายใหญ่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะกับหุ้นตัวนี้นะครับผมซึ่งแนวรับเนี่ย gap เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ นะครับผมและถ้าระยะสั้นล่ะระยะสั้นนะครับผมจะให้ไว้สองแนวก็คือแนวรับในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง วันเลยนะครับผมนะแล้วก็แนวรับอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่ใกล้ๆหน่อยนั่นเองนะครับผมถ้า สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยมันอาจจะไกลไปนะครับผมก็เรารับตรงบริเวณที่ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของหุ้น บี เอ็กซ์ เอ็ม ที นะครับต่อไปครับเป็นหุ้น ที ดี จี นะครับผมหุ้น ที ดี จี นะครับผมก็เกี่ยวกับอ่าในส่วนของป้องกันประเทศเหมือนกันนะครับผมนะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตชิ้นส่วนในอุตสาหกรรมอากาศยานและการป้องกันประเทศนะครับผมมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเกี่ยวกับการ ใช้อุตสาหกรรมทางการบินด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ในกราฟเนี่ยครับก็ยังดูแบบว่าอ่าแน่นอนนะครับมันยังเป็นแบบว่าเทรนขาลงใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่งมีการทะลุในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันขึ้นมาได้นะครับผมรายใหญ่ก็ยังไม่มีอ่ะรายใหญ่ก็มีนิดเดียวเองนะครับผมในส่วนสีแดงตรงนี้ ครับก็ แนวรับนะครับผมจะอยู่ในส่วนของ หนึ่งสองเจ็ดห้า ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ หนึ่งสองห้าเจ็ด ดอลลาร์ตามลำดับไปนั่นเองนะครับผมนะแล้วต่อไปก็คือ เอช อี ไอ นะครับผมก็ แน่นอนนะครับเรายังอยู่ในธีมป้องกันแล้วก็อาวุธสงครามประเทศนะครับ เอช อี ไอ นะครับผมเป็นหุ้นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนของอุตสาหกรรมและอุปกรณ์ในการอากาศยานและการป้องกันประเทศนะครับเน้นการผลิตชิ้นส่วนที่มีความแม่นยำสูงนะครับผมนะและหุ้นตัวนี้นะครับผมก็อ่าตอนนี้ก็เหมือนติดแนวต้านนะอยู่แนวต้านที่เขาเคยทำไฮไว้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็อยู่ห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ทั้ง สองร้อย วัน แล้วก็ใน อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเหมือนราคาตอนนี้มันติดไฮนะเนี่ยครับผมแล้วแนวรับอยู่ที่ สองสองแปด นะครับเป็นแนวรับแรกนั่นเองนะครับผมถ้ามันไม่ผ่านไฮตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ pull back ลงมาที่ สองสองแปด สองสองเจ็ด และ สองสองห้า ตามลำดับไปนั่นเองนะครับผมในกรณีที่ worst case เรามองถึงเท่าไหร่ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันบริเวณนี้นะครับผมหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ อ่ะในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับผม balance sheet ก็ดูดีนะครับผม cash flow ก็ดูดี net income ก็ดูดีนะครับเติบโตขึ้นมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับแล้วในส่วนของ cash flow เนี่ยครับ cash flow เนี่ยครับโอเคนะครับผมอ่าดูดีสองตัวนะครับ operating ก็โอเคนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ investing ก็ดูดีนะครับแต่ว่า financing เนี่ยต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะเป็นบวกอีกเมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่าอาจจะมีการกู้ยืมเยอะนะครับผมในปริมาณที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่า อีเวนต์นะครับผมจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับผมตรงนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับผมและอีกหุ้นหนึ่งนะครับผม จี ดี นะครับผม General Dynamics นะครับ General Dynamics นะครับเป็นบริษัทการป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมการบินนะครับผลิตอาวุธเรือรบและระบบป้องกันทางไซเบอร์นะครับผมหรือว่า Cyber Security ก็มีส่วนสำคัญกับหุ้น จี ดี นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับราคาก็ยืนเหนือในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง วัน แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าดูกันคร่าวๆเนี่ยครับลึกเข้าไปอีกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมี Golden Cross เกิดขึ้นละนะครับผมนะแต่ว่าสิ่งที่ติดตามเลยก็คือว่าเราต้องติดตามรายใหญ่นั่นเองนะครับและในส่วนของแนวรับนะครับผมจะอยู่ที่ สองเก้าหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ สองแปดหก สองเจ็ดเก้า ดอลลาร์ตามลำดับไปนะครับอ่า balance sheet ตรงนี้ก็ดูดีนะครับมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นมีหนี้สินประมาณคงที่อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ cash flow ก็ดูดีนะครับ net income นะครับผมก็โอเคนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมนะแต่ว่าอ่าถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง กับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยติดลบนะครับผมนะอ่า operating cash flow ดูดีนะครับผมอ่าตอนนี้ก็อ่า cash flow เนี่ยต้องติดตามดูดีๆ เพราะว่า cash flow ตัวเดียวที่ดูดีนะครับ อีก สอง ตัว financing กับ investing เนี่ยดูไม่ดีนะครับผมก็ต้องติดตามกันนะครับ แล้วก็ next events นะครับผมก็คือวันนี้เลยนะครับผม next event ก็คือวันนี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับว่า จี ดี คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องติดตามเวลา สอง ทุ่มนะครับว่าข้อมูลจะเป็นไงบ้างก็ติดตามได้นะครับผมตรงนี้ก็มีการคาดการณ์ไว้ตรงนี้คร่าวๆนะครับโอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นหุ้น เอ็น โอ ซี นะครับ เป็นบริษัทหนึ่งในการผลิตผลิตภัณฑ์ป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับผมอันนี้คือเป็นวรรคเลยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับผลิตระบบอาวุธและอากาศยานต่างๆ ยานอวกาศเทคโนโลยีป้องกัน Cyber Security นะครับผม เอ็น โอ ซี นะครับผมตอนนี้ราคาเนี่ยก็คือราคายังไม่ตัดขึ้นในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะครับผมแล้วก็รายใหญ่ยังไม่มีด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นโครงสร้างราคาเนี่ยเริ่มสร้างฐานตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็กลับมายืนในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สีเหลืองกับสีแดงได้ละนะครับผมนะอ่ะแนวต้านนะก็จะมีในส่วนของ สี่สิบแปด นะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่ สี่สามหนึ่ง นะครับถ้าราคาสามารถทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้ ก็มีสิทธิ์ทดสอบ สี่เจ็ดสอง ได้นั่นเองนะครับผม อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมหุ้น อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นไงบ้างนะครับผมเป็นบริษัทการป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมการบินนะครับผลิตระบบอาวุธและการสื่อสารระบบป้องกันทางอากาศนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ในโซนที่โอเคนะครับผมแข็งแรงนะครับผมนะราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ วันนะครับผมนะแล้วก็มีรายใหญ่เข้ามาด้วยพอสมควรเลยนะครับซึ่งแนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ หนึ่งร้อย ตามลำดับไปนะครับผมกับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ บี เอ นะครับ Boeing Company นะครับผมเป็นหุ้นใหญ่พอสมควรนะครับอ่าคนส่วนมากนะครับอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับว่าหุ้น บี เอ คืออะไรนะครับอ่าหุ้น Boeing นะครับผมเป็นบริษัทนะครับผมที่อ่าเกี่ยวข้องนะครับผลิตเครื่องบินที่ใหญ่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็ผลิตเครื่องบินพาณิชย์เครื่องบินทหารและระบบอวกาศและระบบป้องกันประเทศนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ราคาเนี่ยก็ยืนเหนือในส่วนของทั้งสามเส้นเลยนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนะครับผมนะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าตอนนี้เนี่ยโอเคเราต้องมาติดตามนะครับว่า รายใหญ่จะเข้าเพิ่มไหมนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยจะมีทิศทางปรับตัวขึ้นต่อไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยโครงสร้างราคาเหมือนจะ sideway ออกข้างซะเสียมากกว่านะครับผมแล้วก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ตามลำดับไปนะครับแล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ แอล เอช เอ็กซ์ นะครับผม แอล เอช เอ็กซ์ นะครับผมเป็นบริษัทนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีนะครับป้องกันประเทศและการสื่อสารเน้นการระบบสื่อสารและระบบการบินระบบป้องกันประเทศเป็นสำคัญนะครับผมอันนี้คือเน้นระบบการสื่อสารก็การบินเป็นสำคัญนะครับ แอล เอช เอ็กซ์ นะครับก็ตอนนี้ราคาเนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับผมลุ้นนะครับ break high ในจุดๆนี้ไปให้ได้นะครับผมและในส่วนของราคาเนี่ยก็ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นด้วยเป็นสำคัญนะครับรายใหญ่ก็เข้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมและในส่วนของแนวรับอยู่ที่ สองจุดสองสี่ ดอลลาร์จนถึง สองจุดสองสอง ดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าคือในกรณีที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น worst case นะถ้าลงมาตรงนี้ถ้าใกล้ๆเนี่ยอาจจะรอรับในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง วันแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันตรงนี้ก็รอรับได้เหมือนกันนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับในการนำข้อมูลตรงนี้ข้อมูลของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศอาวุธระบบสื่อสารต่างๆที่เกี่ยวกับในทางทหารนะครับผมก็สามารถที่จะนำเอาไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าจัดสรรในพอร์ตได้เหมือนกันเพราะว่าแน่นอนนะครับว่าเราต้องมองเห็นความสำคัญของมันก่อนนะครับซึ่งในยุคสมัยนี้หรือว่าทุกยุคเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงสงครามเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ยากเหมือนกันนะครับผมนะในสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าในสถานการณ์อนาคตเนี่ยก็ต้องติดตามดูดีๆนะครับว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้แหละบางครั้งอาจจะได้อานิสงส์จากสถานการณ์ที่การตึงเครียดขึ้นก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้บอกนะครับว่าอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับผมเราก็อยากให้โลกสงบลงอยู่ทุกวันแต่ว่าหุ้นกลุ่มนี้แหละจะมาช่วยให้โลกสงบลงและทำให้โลกสามารถที่จะพัฒนาขึ้นต่อได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมก็ติดตามไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ